กราบสวัสดีครับ กราบสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ เอาครับ หลังจากแนวทางรัฐบาลประกาศผลนะครับ งวดประจำวันที่ 16 มิถุนายนครับ 2567 นะครับ รางวัลที่ 1 นะครับ FC 518504 ครับ 518504 ครับ นี่คือผลฉลากรางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 16 มิถุนายนครับ 2567 นะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ท่านใดโชคดี คอมเมนต์มาบอกแอดวิไลแหน่เด้อครับ รางวัลเลขท้าย 2 ตัวครับ 31 รางวัลเลขท้าย 3 ตัวครับ 2 ตัวครับ 31 นะครับ ผู้ใดโชคดีนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีนะครับ สำหรับผู้โชคผู้หมาน สำหรับผู้บ่โชคบ่หมานก็บ่เป็นหยังนะครับ เฮามาติดตามกันใหม่นะครับ แล้วก็สำนักใดที่เข้า เฮาก็แสดงความยินดีนำครับ สำนักใดที่หลุด เฮาก็บ่ว่ากันนะครับ แนวทางนะครับ ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ เฮาก็มารอลุ้นกันว่า งวดวันที่ 1 กรกฎาคมครับ งวดที่จะถึงนี้ แนวทางนะครับ เฮาก็มาติดตามกันต่อนะครับ เอาครับ เริ่มคลิปนี้เป็นคลิปสรุปนะครับ คลิปที่แอดวิไลเคยบอก FC ว่าอยากให้เบิ่งนะครับ อยากให้ FC แชร์ออกไปนะครับ เพราะว่าอยากให้ FC นะครับ ได้ฮู้ได้เห็นว่าสำนักใดแน่นะครับ ที่เข้า แล้วเฮาจะได้เบิ่งเป็นบรรทัดฐานไว้นะครับ เอา เริ่มจากคนนอนทุ่งนะครับ คนนอนทุ่งนะครับ วิ่ง 5 กับ 6 นะครับ แนวทาง 04 นะครับ นี่ครับ 04 ในชุดเต็มนะครับ แนวทางแตก 504 เลขวิ่ง 5 มาหลักร้อยนะครับ FC 5 มาหลักร้อยนะครับ นี่คือคนนอนทุ่งนะครับ สำนักแรกนะครับ เอาแชร์ออกไปเด้อครับ แชร์ออกไปนะครับ นี่คือคนนอนทุ่งนะครับ สรุปให้ FC ได้เบิ่งกัน ต่อไปครับ เลขสวดคุณพ่อศรีเทพนะครับ เลขสวดที่คุณพ่อไปสวดอยู่เขาข้างนอกนะครับ ได้ 317 317 นะครับ แนวทางเป็นบนล่าง แอดวิไลก็บอก FC คุณพ่อก็บอกว่าให้ตัดเล่นนะครับ เอา 3117 นะครับ ถ้าผู้ใดตัดเล่นก็คือสิโชคสิหมานนะครับ เพราะว่าแนวทางของคุณพ่อนะครับ แตกนะครับ 31 นะครับ เลขสวดของคุณพ่อเซียนศรีเทพ ถ้าผู้ใดตัดเล่นจะโชคจะหมานนะครับ เพราะว่าแนวทางแค่หางเดียวนะครับ เลขน้ำตาเทียนงามพร้อมนะครับ แอดวิไลก็ได้ปล่อยคลิปให้ FC ได้เบิ่งกันมื้อวานนี้เองนะครับ มื้อวานนี้เองนะครับ ใหม่ๆ สดๆ นะครับ ถ้าผู้ใดตัดเล่นก็คือสิโชคสิหมาน เลขสวดคุณพ่อเซียนศรีเทพนะครับ 317 บนล่างนะครับ ถ้าผู้ใดตัดเล่น โชคหมานแน่นอนนะครับ แตก 31 นะครับ ผ่านไป ต่อไปนะครับ เป็นซอง 50,000 ซอง 50,000 ล่างอย่างเดียวนะครับ ปรากฏว่าเข้าตัวเน้นเลยครับ แนวทางแตก 31 นะครับ แนวทางของเพิ่นก็คือแตก 31 นะครับ ปรากฏว่าเลขวิ่งของซอง 50,000 นะครับ เข้าเด้อครับ เข้าตัวเน้นเลยนะครับ 31 นะครับ แตก 31 นะครับ นี่ให้ FC ได้ติดตามไว้นะครับ แนวทางตัวเลขของซอง 50,000 นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปพ่อทองนะครับ แนวทางบนล่างนะครับ แนวทางบนล่างนะครับ เด่น 0 ปรากฏว่า 0 มาบนนะครับ นี่ครับ 0 มา 04 บนนะครับ เลขวิ่ง 3 กับ 7 ปรากฏว่า 3 นะครับ ลงล่างนะครับ แตก 31 ล่างนะครับ แนวทางชุดบนแตก 504 นะครับ เอาเลขวิ่งกับเลขเด่นพ่อทองมานะครับ แล้วก็ในชุดจับเองนะครับ มี 31 นะครับ นี่ครับ 3 แล้วก็ 1 นะครับ นี่ครับ แนวทางชุดจับเองของพ่อทอง อ.ประจักษ์นะครับ ให้ติดตามกัน แอดวิไลปล่อยตั้งแต่ต่อหวดนะครับ ให้ FC คุณพ่อคุณแม่ติดตามกันต่อไปนะครับ ต่อไปครับเป็นแนวทางของป้ามนนะครับ แนวทางบนล่างนะครับ เลขวิ่งป้ามนยังบ่หลุดนะครับ 3 ลงล่างนะครับ แนวทางของป้ามนนะครับ เอาคุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี เบิ่งสคริปต์ให้ดีนะครับ ปรากฏว่าเลขวิ่งของป้ามนมา 3 ล่างนะครับ แชร์ออกไปเด้อครับ คลิปนี้คลิปสรุปทางแอดวิไลอยากให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกัน เอาครับ แนวทางนะครับก็คือ คนติดอ่างนี่เป็นเซียนเปิดตัวใหม่นะครับ คลิปแรกแอดวิไลเคยบอกนะครับ ให้จับตานะครับ เลขวิ่ง แนวทางเป็นบนล่างนะครับ คนติดอ่าง 1 ลงล่างนะครับ 1 ลงล่างนะครับ แนวทางแตก 31 ปรากฏว่า 1 ลงล่าง เลขวิ่งนะครับ 5 อยู่บนนะครับ คือหลักร้อยนะครับ บนคือหลักร้อยนะครับ 5 อยู่หลักร้อยก็คือ 504 นะครับ คนติดอ่างนะครับ เปิดตัวครั้งแรกนะครับ FC คนติดอ่าง เปิดตัวครั้งแรกนะครับ ต่อไปนะครับ หวยซอง 60,000 เป็นล่างอย่างเดียวนะครับ FC แน่นอนว่าครับ วิ่งมา 2 กับ 3 ปรากฏว่า 3 มานะครับ FC มาเต็มๆ เลย แนวทางแตก 31 นะครับ เนี่ย สรุปให้ FC ได้เบิ่งกันนะครับ แตก 31 ครับ ให้ FC คุณพ่อคุณแม่จับตากัน แตก 31 หวยซอง 60,000 นะครับ จับตากันต่อไป แนวทางนะครับที่คนเดินดี FC ติดตามตลอดนะครับ ปู่เลิงนกทาติดล่างนะครับ ติดล่าง 0 ขึ้นบนนะครับ 0 ขึ้นบน กับบริวารนะครับ เพราะว่าแนวทางของเพิ่นเป็นล่าง แต่ว่า 3 มาเต็มๆ นะครับ แตก 31 นะครับ ปู่เลิงนกทา ให้ FC คุณพ่อคุณแม่จับตาอีกท่านหนึ่งคือกันนะครับ ปู่เลิงนกทานะครับ เลขติดล่างนะครับ ต่อไปนะครับ แนวทางของคุณพ่อเซียนศรีเทพนะครับ หลักร้อยครับ FC หลักร้อยของคุณพ่อมานะครับ บนนะครับ หลักร้อยมา 5 นะครับ 5 0 4 0 ครับ เสียดายนะครับ 0 4 นี่ครับ มาให้เห็นแต่แยกสลับหลักนะครับ หลักหน่วย หลักสิบแนวทางแตก 504 นะครับ ขยับหลักตั้งแต่ 0 0 กับ 4 นะครับ ขยับ 4 ไปหลัก 10 0 มาหลักหน่วยนะครับ แนวทางแตก 504 นี่ครับมา น่าเสียดายนะครับ FC เป็นแตก 540 นะครับ เนี่ย 540 แนวทางของคุณพ่อนะครับ คุณพ่อเซียนศรีเทพสูตร 3 ตัว เป็นสูตรใหม่นะครับ สูตร 3 ตัวนี่ให้ FC ติดตามไว้นะครับ แนวทางของคุณพ่อเซียนศรีเทพนะครับ เอามาสรุปให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกัน เอาสูตรใหม่คือกันนี่ครับ สูตรติดล่างของคุณพ่อเซียนศรีเทพครับ สูตรที่ 1 นะครับ ได้ 1 4 2 ปรากฏว่า 1 ติดล่างเบิ่งให้ดีนะครับ 1 มานะครับ สูตรที่ 2 3 มาครับเนี่ย ปรากฏว่าแนวทางแตก 31 นะครับ ชุดล่างนะครับ แตก 31 จับตาให้ดีนะครับ ติดล่างของคุณพ่อเซียนศรีเทพจะมี 2 สูตร สูตร 1 สูตร 2 นะครับ ปรากฏว่า 1 กับ 3 3 กับ 1 มาให้ติดตามกันซอยแซ่ออกไปนะครับ คลิปนี้ ต่อไปเปิดตัวครั้งแรกคือกันนะครับเซียนดื้อด้านนะครับเซียนดื้อด้าน ติดล่างนะครับ ให้เข้ามาเบิ่งนะครับ หน่วยล่างครับก็คือแนวทางแตก 31 นะครับ หลักหน่วยเพิ่นก็คือ 1 มานะครับ 3 อยู่หลัก 10 นะครับ นี่ครับ มานะครับ FC น่าเสียดายสลับหลักนิดนึงนะครับ แต่ว่ากมาอยู่ ต่อไปนะครับ ประมูลสายผู้กอง นะครับ ประมูลสายผู้กองนี่ครับ FC 0 กับ 4 อยู่หลักหน่วยน้ำกันนะครับ FC แต่มานะครับ4มาหลักหน่วยคือ 504 นี่ครับ 504 หลักหน่วยมา 4 เต็มๆนะครับ ให้ติดตามกันไป ประมูลสายผู้กองนะครับ ต่อไปครับหวยคนธรรมดาหวยคนธรรมดานะครับ ตัวใดมานะครับ FC หน่วยบนนะครับก็คือ 4 มาหน่วยบน นะครับหวยคนธรรมดา4มาหน่วยบนนะครับ พิจารณาเอานะครับ ติดตามกันต่อไป ต่อไปนะครับ วิ่งล่าง ปู่594 3มานะครับเลขวิ่งของปู่3มานะครับ ล่างแตก31ปู่594โนนสาวเอกับเปิดตัวไม่ขึ้นกันนะครับ FC คนติดอ่างกับโนนสาวเอนะครับ บนวิ่ง0กับ1แนวทางกับปรากฏว่า0มานะครับ เพราะว่าแนวทางบนแตก504นะครับ504ครับโนนสาวเอมา ล่างนี่1ลงล่างนะครับนี่ หลักร้อยล่าง บ่เกี่ยวกันนะครับ ปรากฏว่าเลขวิ่งของโนนสาวเอมานะครับ วิ่ง0กับ1นะครับ แนวทางแตก504เป็นเซียนใหม่คือกันโนนสาวเอนะครับ ต่อไปแนวทางของปู่โคราชนะครับเลขตารางเงินล้านของปู่โคราชนะครับ FC เห็นนะครับนี่ครับ เลขตารางก็คือ3มาตารางเงินล้านนะครับ แนวทางเป็นบนล่าง1มานะครับเนี่ย มาให้เห็นทุกงวดนะครับ FC เลขตารางเงินล้านของปู่โคราชนะครับ เลขวิ่งนะครับ1ลงล่างนะครับ0อยู่บน มาทั้งสองนะครับเลขวิ่ง เพราะว่าแนวทางของปู่เป็นบนล่างนะครับ0อยู่บน1ลงล่างนะครับ ปรากฏว่าเลขวิ่งมา ทั้งสองตัว1ลงล่าง0อยู่บน แล้วก็แนวทางเลขตารางเงินล้านครับมา3กับ1ยังมาให้เห็นอยู่นะครับเอาย่ากระพริบตา งวดหน้าติดตามกันต่อนะครับ1กรกฎาคม แนวทางตารางเงินล้านของปู่โคราชนะครับ แชร์ออกไปนะครับ คลิปนี้อยากให้ FC ได้ฮู้ได้เห็นกัน เซียนเล็กนะครับ แนวทางบนล่างนะครับ วิ่ง ปรากฏว่า 0 มานะครับ FC 0 มานะครับ แนวทางบนล่างเซียนเล็กนะครับ ให้ติดตามกันต่อไป เจ๊สวนยางนะครับ งวดนี้งวดที่ผ่านมานะครับ แตก 42 เข่า 42 ล่าง แต่ว่างวดนี้นะครับ เข่าตั้งแต่เลขวิ่งนะครับ 5 ไปหลักร้อยนะครับ ตัวเด่นเพิ่น 5 ไปหลักร้อยนะครับ งวดนี้เจ๊สวนยางเข่าตั้งแต่เลขวิ่งนะครับ ชุดจับคู่หลุดนะครับ งวดที่ผ่านมา 42 เต็มๆ บ่ว่ากันครับ มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดา แต่ว่าเลขวิ่งของเจ๊สวนยางก็ยังเข้าอยู่ ยังน่าติดตามอยู่ อันนี้นะครับ ปู่โคราช แอดวิไลสรุปมื้อเช้านี้นะครับ สรุปมื้อเช้านี้นะครับ บนนะครับ สรุปเช้าวันหวยออกเลย เลขเด่นปู่มาเลยครับ 0 มานะครับ แนวทางแตก 504 ปรากฏว่าเลขวิ่งเลขเด่นปู่มานะครับ สรุปเช้าวันหวยออกนะครับ ต่อไปนะครับ เจ๊สมศรีนะครับ เจ๊สมศรีสำนักสุดท้ายนะครับ ปรากฏว่าเจ๊สมศรีงวดนี้บนอย่างเดียวนะครับ 5 ยังไม่เห็นอยู่นะครับ 5 มาหลักร้อยนะครับ แนวทางแตก 504 ปิดท้ายด้วยเจ๊สมศรี เอาครับ คลิปนี้คือแอดวิไลบอกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับ จะกินเวลาแหน่จักหน่อย เพราะว่าสรุปหลายสำนักนะครับ บ่ว่าจะเป็นเลขวิ่งเลขติดนะครับ ทางแอดวิไลบอกแล้วนะครับ ให้ FC จำไว้ว่าเลขวิ่งสำนักใดเดินดีเข้าดี เฮาลองจับใส่กันเบิ่งนะครับ FC มีโชคมีลาภกันแน่นอนนะครับ สรุปให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกัน ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับ FC ผู้โชคผู้หมานนะครับ ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่ง สำหรับผู้บ่โชคบ่หมานก็บ่เป็นหยังนะครับ เฮาก็ให้กำลังใจกันต่อไป 1 กรกฎาคมครับ 2567 เฮามาติดตามกันต่อนะครับ สุดท้ายนี้จากลากันไปนะครับ ให้ FC ทางช่องอยู่ดีมีแฮง เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ